มาครับเดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับ ตามผมนะครับ แล้วดูไอ้เหี้ยนี่มันเหยียดผมครับ
เออกูรออยู่
มัน Columbina มา
เฮ้ยเอ้ามีตัวไอ้นั่นด้วยเหรอมีตัวไอ้พูดด้วยเหรอวะ
ใช่ใช่มีตัวพูดด้วย มา กูเอาเลย พวกมึงเห็นจอกูไหม
เออไปเลยสามสิบโลไอ้เหี้ยไป
เนี่ย
โหเปิดนานเบื่อเลยเนี่ยทำโปรเนี่ย
มึงดู โอ้มีอยู่แค่นี้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
<laughs> ไอ้สินมันเพิ่งเหยียดคนอื่นไหนไอ้เหี้ย
เหี้ย โคตรสิ้นหวังอะ
เอ้ย เอ้ยไม่มีอะไรเลยด้วยอ่ะ ไม่มีเพชรเพชรอะไรทั้งนั้นอ่ะเนี่ยกูมีแค่นี้เลยไป let's go
เฮ้ยไม่ต่อ
มันคือทำไมวะ
มึงใส่ชุดม้าอยู่ปะวะ
ใส่อยู่เพื่อน
เออ โชคร้ายก็ได้นะ
กูวางเลยแต่กูไม่สนใจกูจะกดชุดม้า
เฮ้ยมาว่าไม่ มาม่วง
โอ้ย
แล้วมันจะส่งหน้าทำเหี้ย
อย่าหน้ามึงแบบ
ไอ้เหี้ยโอ้ my god
เรียบร้อย
รู้อนาคตหน้าแบบ
เรียบร้อยเอ้ยมีอีกหนึ่ง
รู้อนาคต
เย
<laughs> มีอีก้สามมีอีกสาม
เย้
ไป
เฮียเศร้า
เอ้ ยเศร้าชิบหายเลยไม่เป็นไรไกรรอสิ้นเดือน
กลับมาหน้าหมา
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนผมเติมมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นรอบที่สอง
มา
อ่า
มาพร้อมแล้วน้อง
ไหนกี่โลวะ
มาดิวะ หกพันห้าก็ไม่รู้กี่โลอ่ะ เฮ้ยเอาดูไม่ได้
มึงก็ไปกดข้างนอกเลยไปกดตอนเปิดไอ้นี่เลยเนี่ยมึงก็กดไปเลยอธิษฐานสิบแล้วก็เปลี่ยนอันนั่นพร้อมแล้ว
พร้อมยัง พร้อมยัง ไอ้สินพร้อมยัง
พร้อมแล้วไอ้ม้านี่
ไป
ลีลามากนักยิกยักยิกยักเดี๋ยวก็หลุดเลท
ไป
นี่ให้พรจันทาด้วย
เหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วหันแป๊บเดียวเพื่อนโชกปุ๊บลูกชิ้นนี่ร้องเพลงที่อะไรกู
ไปเฮ้ยขอก่อนได้ไหมขอก่อนได้ไหม
ขนลุกเลยครับ
ขนลุกเลยครับ เออพันหนึ่งที่หายไป
เฮ้ย
ขอก่อนได้ไหมเท่าไหร่วะ
คือ
เจ็ดสิบละ
หุ้ย
ไม่รู้มันมาแล้ว โอ้โหไม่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 เปลี่ยนเป็นการันตีด้วยไอ้เฮีย
ขวาแสงดาวไป อย่ารีบอย่ารีบ
ไหนพี่บอก
อย่าลกอย่าลก
อย่าโลภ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 
เฮ้ย
การตีปะเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเต็มหน้าจอเลย
เฮียแล้วตอนออกอย่างอลังการ
เฮีย เต็มหน้าจอเลยสัตว์เงาไอ้เฮียเลย
จวิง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 
ไป อุ้ยไม่หลุดครับทุกคนผมไม่หลุด
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดีใจไอ้สัตว์เอ้ยอาวุธอาวุธเฮ้ยเฮ้ย
โอ้กูไม่ซูมเลยฟาดกูจะซูมทำเหี้ยอะไรพอ
เฮ้ยอาวุธเฮ้ยไปสุ่มไปไอ้เหี้ย
เสียไปเท่าไหร่มึงดูด้วย
อุ้ยดีนะได้ไวอยู่นะเหลือเท่าไหร่วะ
สุ่มอาวุธดิเหี้ย
แล้วมึงกูดูก่อนมันเหลือปะเหลือสองร้อย
โอเคไอ้สัตว์ไม่เหลืออะไรช่างแม่งไอ้เหี้ย
ทำไมออกเมื่อกี้รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยกูร้องจริงอยู่ตะกี้
อืม
ทุกคนครับมาดูกันก่อนว่า Columbina หน้าตาเป็นไง
มึงเหมือนไม่เคยเห็นน่ะไอ้เหี้ย
โคตรดีใจ
เออ
มาแล้ว ไอ้ทักษิณ ไป
หืม
Columbina สองตัว ประมาณนี้ครับประมาณนี้